สวัสดีครับทุกท่านกับผมแล็กเทพเองนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์วันนี้ก็จะเป็นตอนสั้นๆก็ OCP นะครับผม ก็เหมือนเดิมจะมานั่ง เหมือนรีวิวนะครับผมเหมือนรีวิวเพราะว่าคลิปวันนี้ผมทำช้านิดนึงรอบนี้ผมทำช้านิดนึง ป่านนี้ทุกคนคงเปิดไปแล้วได้หรือไม่ได้อะไรก็ว่านไปแล้วแต่ดวงคนนะครับผมแต่ก็คงเปิดกันไปแล้วก็อาจจะรีวิวช้าไปนิดนึงนะครับผมแต่ก็ทำอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าผมก็จะมา รีวิวแล้วก็ออกความเห็นว่าส่วนตัวผมคิดยังไงกับ ไอเทมแต่ละอันที่ใส่มานะครับผมกล่อง OCP กล่องที่ 39 นะครับผมก็แน่นอนมีแหวนอาชีพเหมือนเดิมโอกาสออก 0.34% รอบนี้เป็น Ring of Adoremus ก็คือดูชื่อก็น่าจะเดาออกนะครับผมของ Bishop สาย Adoremus นั่นเอง นะครับผมโอกาสออก 0.34% แหวนมันบอกว่าเพิ่ม damage ให้กับมอนทุกไซส์นะครับผม damage เวท 10% แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับอโดเรมัสและจูเด็ก 1% ต่อ3 base level ของตัวเรานะครับผมถ้าปัจจุบันเล่นกัน 185 ก็คือ 61% นะครับผมถ้าเหลือตันต่อ 1 วง ถ้าอัพ clearance เต็มเลเวล5นะครับผม เพิ่ม เวทธาตุ Holy ธาตุลมไร้ธาตุนะครับผม 10% จริงๆใส่ธาตุลมมาทำไม ก็ไม่รู้กับไร้ธาตุแต่ก็ใส่มาก็ใส่มานะครับผมทำให้เวทจริงๆแล้วคนที่ใส่ก็คือเอาแต่เวทธาตุ Holy แรงแหละนะผมแต่เขาใส่มาก็ตามนั้นใส่ก็ใส่ ถ้าอัพโอเลติโอเต็ม 10 นะครับผมลด fix cast time ของโอเลติโอลง 100% ซึ่งไม่ได้สำคัญหรอกครับตรงนี้ แต่ว่ามาบวก heal แรงขึ้น 30% ด้วย แล้วก็ลดอัตราการใช้ SP ของ skill 10% อันนี้เขาไม่ได้เขียนแบบชัดเจนมากแต่ผมคิดว่า ลดอัตราการใช้ SP ของทุก skill 10% นะครับผม ถ้าอโดเรมัสเรียนรู้เลเวล5นะครับผมเพิ่ม Attack Speed 15% แล้วก็จะฟื้นฟูเลือด 100 กับ SP 10 หน่วย ทุกครั้งที่ฆ่า ศัตรูได้นะครับผมด้วย เวทมนต์นะครับผมแล้วก็ถ้าอัพ Offertorium เต็มเลเวล5นะครับผมลด Variable Cast Time 30% ไอ option สุดท้ายนี่ผมอาจจะมองว่าไม่ได้ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับผมในความรู้สึกผม ไม่อาจจะไม่ต้องอัพ Offertorium ก็ได้นะครับผมเพื่อเอาแค่ลดไล่ จริงๆมันก็ไม่แค่หรอกมันลดไล่ตั้ง 30% แต่ว่า ผมคิดว่า Variable Cast Time ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมในปัจจุบันก็เลยคิดว่า ไอ้บรรทัดล่างนี้คงไม่ต้องสนใจหรอกสำหรับบิอโด นะครับผมก็เป็นแหวนที่ใครเล่นอโดเรมัสก็นะ ก็คงจะอยากได้กันนะครับผมไม่รู้ราคา ไม่รู้ว่าเปิดได้กันหรือยังก็คงมีคนเปิดได้แล้วแหละป่านนี้นะครับผมแต่ไม่รู้ราคานะผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเกมเลยนะครับผม ก็ใครรู้ราคาก็มาพิมพ์บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ แล้วก็มีเซตนิดหน่อยนะผมบอกว่า Ring of Adolimus กับ Release of Magic ใส่ด้วยกัน จะทะลุ M Defense ของศัตรูทุกเผ่า 100% นะครับผมก็อันนี้รู้สึกเป็นออฟที่ยังไม่มีนะครับผมในเซิร์ฟ IRO นี้นะครับผมแล้วก็ไปดูไอเทมชิ้นต่อไปอันนี้น่าจะเป็น 1% นะครับผมจริงๆผมอ่านไปคร่าวๆรอบหนึ่งแล้วแหละ นะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นสำคัญที่ผมคิดว่าน่าจะมีราคานะครับผม Striking Mikoshi เป็น muff นะครับผมใส่ได้เลเวล100ไม่แน่ใจว่ามีรูหรือเปล่าอาจจะมีนะครับผมไม่ได้เข้าไปดูขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีหรือไม่มีก็พิมพ์บอกกันแล้วกันนะครับผม ลด damage กายภาพจาก monster ธรรมดาแล้วก็บอส 5% ลด damage จากผู้เล่นด้วยกัน 5% อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดมากแค่ไหนถ้า ถูกตามนี้ก็ตามนี้ ถ้าเป็น monster กับบอสจะลดแค่กายภาพถ้าเป็นผู้เล่นจะลดทุกอย่างนะครับผม 5% ทุกอัตรา1ตีบวกลด delay 1% นะครับผมแล้วก็ เพิ่ม damage ให้กับเพิ่ม damage กายภาพขออภัยเพิ่ม damage กายภาพให้กับ monster ทุกเผ่าผมเดาว่าทุกเผ่าแหละ all class นะครับผมก็น่าจะ monster ทุกอย่างอ่ะ 2% นะครับผมต่อ1ตีบวกดีมากเลยนะ buff นี้นะผมถ้าตีบวก6หรือสูงกว่า เพิ่ม attack speed 10% นะครับผมแล้วก็เพิ่ม perfect hit 25 นะครับผมถ้าตีบวก8หรือสูงกว่านะครับผม ทำให้ใช้ skill Improve Concentration Level 10 ได้ skill ของ Archer นั่นเองนะครับผมที่จะ boost ค่า DEX กับค่า AGI นะครับผมแล้วก็ บอกว่าถ้ามี Improve Concentration Level 10 นะครับผมจะบวก Attack 50 ฟรี 50 นะครับผมผมไม่แน่ใจว่า เงื่อนไขเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าเราไม่ใช่คลาส นักธนูนะครับผมแล้วเรา ตีบวก 8 แล้วเราได้ Improve Concentration Level 10 จะได้ออฟนี้ด้วยหรือเปล่านะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจใครมี test แล้วก็พิมพ์บอกกันแล้วกัน แล้วก็มันก็จะมีเซตของมันนะครับผมซึ่งเซตของมัน จริงๆ เดี๋ยวผมไปอ่านตอน ที่ตัวไอเทมชิ้นอื่นดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ วนๆซ้ำๆนะครับผม ก็มีบอกนิดหน่อย เวลาถอดออกนะครับผมจะลบความสามารถ ของ Improve Concentration ที่มีอยู่ออกไปนะครับผมเดี๋ยวเซตมันนะครับผมเดี๋ยวเซตมันเดี๋ยวผมไปอ่านที่ตัวไอเทมแยกดีกว่านะครับผมเอาแค่ตัว muff มันถือว่าโอเคดีใช้ได้เลยนะผมก็มาสำหรับสายกายภาพ แล้วผมก็คิดว่าใส่ได้กับกายภาพทุกแบบด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่กายภาพระยะไกล เท่าที่ดูใช้ได้กับอะไรก็ตามคลาสอะไรก็ตามที่เล่นแบบกายภาพนะครับผมแล้วก็ ไปดู ไอเทมชิ้นต่อไปเป็น muff เหมือนกันชื่อ Power Wing นะครับผมก็เป็น muff ใส่ได้เลเวล100นะครับผมหน้าตาเหมือนเจ็ตไอพ่น อะไรสักอย่างนะครับผมบวกเลือด 3%แล้วก็ กัน damage ธาตุไฟกับธาตุลม 10%นะผมถ้าตีบวก7หรือสูงกว่าบวกเลือดอีก 5% เป็น 8% แล้วก็กันไฟกับลมอีก 20% นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage กายภาพให้กับ monster เผ่าบอสอีก 10% นะครับผมไม่ใช่อีก 10% เพิ่ม damage กายภาพให้กับบอส 10% นะครับผมแล้วก็ ถ้าตีบวก9หรือสูงกว่าเลือดอีก 7% เป็น 15% นะครับผมแล้วก็กันไฟกับลมอีก 20% เป็น 50% เพิ่ม damage กายภาพให้กับบอสอีก 10% จากของเดิมที่บวก 7 ก็กลายเป็น 20% นะครับผมถ้า Arm Cannon Level 5 นะครับผมลด delay หลังการใช้ skill 20%ถ้า Neutral Barrier Level 3 นะครับผม ลด damage กายภาพจาก monster เผ่าบอสนะครับผม 5% เฉพาะกายภาพนะเขาเขียนอย่างนั้นเขาแปลงั้นไม่รู้ถูกหรือเปล่า แล้วก็จะได้เลือด 100 แล้วก็ SP 10 ทุกครั้งที่ฆ่า monster ได้ด้วยกายภาพนะครับผมแล้วก็มีอีกบอกว่าเพิ่ม damage ให้กับ Arm Cannon Ice Launcher Flame Launcher 25% ต่อ1 level skill ของ Pile Bunker ที่เรียนรู้ถ้าอัพ Pile Bunker เยอะนะครับผม skill damage ของ Arm Cannon Ice Launcher Flame Launcher ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับผมช่วงนี้ของ mechanic นะครับผมเยอะมากเลยกล่องใหม่ก็มีนะครับผมน่าเล่นมากนะครับผม แล้วก็ option สุดท้ายนะครับผมถ้า Fire Earth Research นะครับผมเต็มเลเวล5จะทำให้ไม่กระเด็นนะครับผมกันการกระเด็นนั่นเองนะผมถือว่าดี เลยนะผมในความรู้สึกผมถือว่าดีเลยสำหรับ mechanic ที่ เล่นสาย Arm Cannon นะครับผมเราเรียกว่าสายหุ่นแล้วกันนะครับผม mechanic สายหุ่นก็ผมคิดว่าก็คงจะอยากได้เจ้า muff ตัวนี้กันผมไม่แน่ใจโอกาสเท่าไหร่น่าจะ 1% 1% มีทั้งหมด 4 ชิ้น อันนี้ชิ้นที่ 2 นะครับผมแล้วก็ไปดูชิ้นต่อไป Fluffy Dandelion Shoe นะครับผมเลือด 3% Max HP 3% ใส่ได้เลเวล100ใส่ได้ทุกคลาสแต่ก็ คงเอาไปใส่แมวกันนั่นแหละครับ ถ้าตีบวก5หรือสูงกว่าเลือด7เปอร์ Max HP 7เปอร์ลด delay หลังการใช้ skill 10%แล้วก็ถ้าตีบวก7บวกเลือดอีก10เปอร์ Max HP อีก10เปอร์นะครับผมเป็นทั้งหมด20เปอร์แล้วก็ลด delay หลังการใช้ skill 10เปอร์เป็น20เปอร์นะครับผมแล้วก็ skill แมวเช่นเดิมผมไม่ค่อยรู้ skill นะครับผมถ้าเขาแปลถูกแปลผิดก็ผมจะไม่ทราบนะผมก็อ่านไปตาม ที่เขาแปลมาแล้วกันนะครับผมถ้า Spirit of Land Level 1 แล้วก็ Catnip Powdering Level 5 นะครับผม จะถ้าอัพ2อย่างนี้นะครับผมมี 2 อย่างนี้ skill อัพตามนี้นะครับผมจะกัน curse แล้วก็ลดอัตราการใช้ SP ของ skill Catnip Meteor 50 หน่วยนะครับผมแล้วก็ถ้า Spirit of Land Level 1 แล้วก็ Catnip Meteor นะครับผม Level 5 จะเพิ่ม damage ให้กับ skill Silver Wine Stem Spear 20 เปอร์ชื่อ skill ยาวจัง นะครับผมแล้วก็ถ้า Spirit of Land Level 1 แล้วก็ skill อ่านชื่อไม่ออกนะครับผมอะไร Glass อะไรสักอย่างเลเวล5นะครับผมเรียนรู้ตามนี้ Magic Attack บวก50นะครับผมแล้วก็ถ้า skill Spirit of Land เลเวล1แล้วก็ Silver Wire Stem Spear เลเวล5นะครับผมเพิ่มความเร็วในการเดินนะครับผมแล้วก็ถ้า Spirit of Land เลเวล1แล้วก็ Silver Wire Root Twist เลเวล5เพิ่ม Magic Attack อีก50นะครับผมก็ผมพอจะทราบว่ามันเป็น skill ของพวกสายเวทของคลาสแมว ผมรู้แค่นี้นะครับผมแล้วก็ บอกอีกว่าเพิ่ม attack speed 5% ตอน1 level skill ของ skill Shattering นะครับผมที่เรียนรู้นะครับผม แล้วก็มีมาต่ออีกนะครับผมอีก2บรรทัดนะครับผมบอกว่าถ้า skill ผมอ่านชื่อ skill ไม่ออกนะครับผม skill อะไร Glass อะไรสักอย่าง เลเวล5เต็มนะครับผมจะทะลุ Defense ขอไปทะลุ Magic Defense ของ monster ทุกเผ่าศัตรูทุกเผ่า 100% นะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม skill ความแรงของ Catnip Meteor 10% ต่อ1 level skill ของ skill เหมียวเหมียวนะครับผมที่เรียนรู้ผมก็ไม่รู้ว่า skill เต็มเลเวลเท่าไหร่ทำอะไรได้นะครับผมรู้แค่ว่ารองเท้าอันนี้น่าจะเป็นของสายเวทนะครับผมของคลาสแมวนะครับผมแล้วก็ไปดู 1% น่าจะอันสุดท้าย ดู rate แป๊บนึงจำ rate ไม่ค่อยได้นะครับผม Magical Code นะครับผม ก็เป็น 1% ชิ้นสุดท้ายสำหรับกล่องนี้นะครับผมเพิ่มความแรงของเวทธาตุไฟลมน้ำดินทั้ง4ธาตุหลักนะครับผม แรงขึ้น 5% นะครับผมเฉพาะเวทนะครับผมถ้าตีบวก7หรือสูงกว่านะครับผมก็จะเพิ่มอีกธาตุละ 2% แล้วก็เพิ่ม attack speed 10 เปอร์ถ้าตีบวก8ก็อีก 3% นะครับผมแล้วก็เกราะไม่แตกถ้าตีบวก9ก็อีก 5% นะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม damage ให้กับ Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt และ Earth Spike 100% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับผมเขาไม่ได้บอกว่าทำไงถึงจะออกแต่ผมเดาว่าคงโจมตีด้วยเวทนะครับผมโจมตีด้วยเวทแล้วจะมีโอกาสที่จะ ทำให้พวก Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt Earth Spike แรงขึ้น 100% เป็นระยะเวลา 10 วินาที นะครับผมรู้สึกเลยได้เลยว่า เสื้อตัวนี้ทำมาสำหรับซอสาย Spell Fist นะครับผมก็ ถ้าคุณตีบวก9นะครับผมก็จะทำให้เวททั้ง4ธาตุแรงขึ้น 15 เปอร์ นะครับผมเสื้อไม่แตก Attack Speed 10 เปอร์แล้วก็มีโอกาสที่จะ พวก Bolt แล้วก็ Earth Spike นะครับผมแรงขึ้นอีกเท่าตัวเป็นระยะเวลา 10 วิ แล้วก็มีเซตโบนัสด้วยนะครับผมน่าสนใจเซตโบนัสกับการ์ดทูซีเลียอาเด ก็คือการ์ดตัวแลบ5นะครับผมตัว Sorcerer ถ้าใส่ด้วยกันนะครับผม Magic Attack บวก 5%แล้วก็ทะลุ M Defense ของ monster ทุกเผ่า 50 เปอร์นะครับผมน่าสนใจมากเลยเดียวสำหรับเสื้อตัวนี้สำหรับ Sorcerer นะครับผมใครที่เรียก Sorcerer น่าจะอยากได้กันนะครับผมน่าจะเอาไปใช้แทนพวก เสื้อสามัญของสายเวทอื่นๆเลยผมมองแบบนั้นนะ แต่ยังไม่ได้ test ไม่รู้แต่ผมคิดว่าคนที่เล่น Spell Fist โดยเฉพาะ คนที่เล่น Spell Fist เนี่ยน่าจะอยากได้เสื้อตัวนี้กันนะผมก็ไม่ทราบราคาอย่างที่บอกก็ ด้วยความที่มันเป็น 1%นะผมก็คิดว่ามันอาจจะแพงก็ได้ แต่ถ้าคนไม่ได้เล่นกันเยอะหมายความว่า Sorcerer คนไม่ได้เล่นกันเยอะก็อาจจะไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น ก็ใครรู้ราคาก็บอกแล้วกันนะครับ ไปดูไอเทมชิ้นต่อไปกันนะครับผมก็เป็นรองเท้าที่ชื่อว่า Striking Shoe จะอยู่ในเซตเดียวกับ Striking Mikoshi ซึ่งเป็นมัฟที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับผมรองเท้าโอกาสออกจะ ดีกว่านะครับผม 2.73%แต่ว่าสุดท้าย ผมคิดว่าคนที่จะใส่รองเท้าก็คงจะอยากได้มัฟมาใส่ด้วยนะครับผมก็มาดูว่ารองเท้าทำอะไรได้นะผมรองเท้าใส่ได้เลเวล100ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับผมทุกคลาส เลือด 3%ลด delay หลังการใช้ skill 30% นะครับผมลดเยอะมาก อันนี้ มีผลเลยโดยไม่ต้องเกี่ยวกับมัฟนะครับผม Perfect Hit 10 แล้วก็ถ้าตีบวก 7 ได้ Perfect Hit อีก 20 แล้วก็ถ้าตีบวก 9 ได้ Perfect Hit อีก 20 เป็นทั้งหมด 50ถ้าว่ารองเท้านี้ถ้าคุณตีบวก 9 คุณจะได้เลือด 3 เปอร์ลด delay 30 เปอร์ Perfect Hit 50 ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมใครที่เล่น skill อารมณ์ประมาณที่มันคีไม่ได้หรือในอนาคตมันก็ยังคีไม่ได้ นะครับผม skill ที่อาจจะต้องใช้ความแม่นยำแล้วอาจจะไม่โดนบอสบางตัวหรือศัตรูบางตัวที่ฟรีเยอะๆ ก็น่าจะสนใจรองเท้านี้อย่างมากเลยนะครับผมคิดว่ารองเท้านี้น่าสนใจมาก ไม่รู้ว่ามีรู้หรือเปล่านะครับผมถ้าใส่กับมัฟ Striking Mikoshi นะครับผม all stat บวก 10 ทุก 3 ตีบวกของรองเท้านะผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณตีรองเท้า บวก 12 คุณจะได้ all stat 40 ก็คือ 4 stack ถ้าตีบวก 15 ได้ 50 ดีมากๆเลยนะครับผมรองเท้านี้ ผมก็ไม่ทราบว่าราคาเป็นยังไง คงมีคนเปิดกันได้แล้วนะครับผมก็ใครรู้ราคาก็บอกด้วยกัน แต่ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสายกายภาพ แล้วก็บวก all stat บวกโหดมากเลยนะครับผมไปดู Striking อีกชิ้นหนึ่งนะผมก็คือ Striking Hat นะครับผมก็เป็นหนึ่งในเซตมันเหมือนกัน แต่มาดูความสามารถ เพียวๆของมันก่อนนะครับผม ถ้าตัวหมวกนะครับผมเพิ่ม damage กายภาพระยะไกล 5% Attack Speed 10% Perfect Hit บวก 10 นะครับผม เพิ่มค่าฮิต2แล้วก็ลด delay หลังการใช้ skill 2 ต่อ 1 ตีบวกนะครับผม ก็คือ ปกติแล้ว ตัวหมวกเนี่ยมันจะบวก Perfect Hit อยู่แล้ว แล้วก็มาบวก Hit แยกอีกคนละอย่างนะ Perfect Hit กับ Hit Hit ก็คือค่าความแม่นยำเฉยๆนะครับผมแล้วก็มาลด delay หลังการใช้ skill ด้วย 2%ทุก 1 ตีบวกนะผมดีมากเลย ถ้าตีบวกสัก 10 ก็คือได้ hit 20 hit 20 อาจจะไม่ค่อยสำคัญแต่ลด delay 20 ถือว่าเยอะ นะครับผม ถ้าตีบวก7หรือสูงกว่านะครับผมเพิ่ม damage กายภาพระยะไกล ขึ้นอีก 10 เปอร์เป็น 15 เปอร์นะครับผมแล้วก็ Perfect Hit อีก 20 เป็น 30 นะครับผมถ้าตีบวก9หรือสูงกว่าเพิ่ม damage กายภาพระยะไกลอีก 10 เปอร์เป็นทั้งหมด 25 เปอร์นะครับผมแล้วก็ Perfect Hit อีก 20 เป็น Perfect Hit 50 นะครับผมถ้าใส่กับรองเท้าด้วยนะครับผมแล้วก็ตีบวกครบก็คือตีไม่ว่าวต่อให้ไม่คียังไงก็ไม่มีทางว่าว Perfect Hit รวมกันเป็น100นะครับผมเป็นเซตที่โหดเหี้ยมเหี้ยมเกียมมาก นะผมแล้วก็มาดูเซตโบนัสถ้าใส่กับตัวมัฟนะครับผมอันนี้เฉพาะหมวกนะเฉพาะหมวกถ้าใส่กับมัฟด้วยกันนะครับผม เพิ่ม damage กายภาพระยะไกลให้กับ ศัตรูนะผมเขาเขียนมาแบบนี้แต่ผมเดาว่าน่าจะศัตรูทุกเผ่า 25% นะครับผมแล้วก็จะฟื้น SP 5 หน่วย ต่อฮิตการโจมตีที่เราทำนะครับผมก็คือตีกี่ฮิตก็ได้ฮิตละ 5 ซึ่งทำให้ SP ไม่หมดแน่นอนนะครับผมเป็น เซตที่น่าสนใจมากนะครับผม Striking ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดนะครับผมเหลืออีกไอเทมเหลืออีก 2 ชิ้นเดี๋ยวขอผมดู rate แป๊บนึงผมจำ rate ไม่ได้ว่าอันไหนออกเท่าไหร่นะครับผมก็Striking Hat เมื่อกี้ก็คือ 2.73% นะครับผมแล้วก็จะมีอีกชิ้นที่เป็น 2.73% ก็คือ Imperial Glory นะครับผม ก็เป็นใส่ช่องปากนะครับผมก็เหมือนกับพวก Fortune Telling อะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าปอกคอหมา แต่อันนี้จะเป็นของสายอาจิกับวิทนะครับผมอันนี้ผมเดาว่า เขาแปลผิดนะครับผมจะต้องเป็นว่าทุกอาจิและวิทรวมกัน 50 จะได้ M Defense 4 แล้วก็ลด delay หลังการใช้ skill 3% นะครับผมก็คือ1 stack ที่รวมกันอาจิกับวิทรวมกันได้ 50 point จะได้เท่านี้นะครับผมถ้าคุณมีสัก4 stack ก็จะเป็น M Defense 16 นะครับผมลด delay หลังการใช้ skill 12%อะไรแบบนี้แล้วก็ใส่ช่องปากด้วยก็น่าสนใจสำหรับใครที่มองหาอะไรที่จะมาลด delay หลังการใช้ skill เพิ่มในช่องปาก แล้วก็ไปดูชิ้นสุดท้ายที่เป็นไอเทมใหม่นะครับผมก็คือ จริงๆ OCP กล่องนี้มันมีไอเทมเก่ามาใส่ไว้ด้วยเป็น rate ที่ออกง่าย แต่ อันนี้เราพูดถึงแค่ไอเทมใหม่นะผมอันนี้ก็เป็น rate 6% ถ้าผมจำไม่ผิด ขอเลื่อนดูแป๊บนึง Striking Mail นะผมเป็นหนึ่งในเซต Striking 6.83% แต่ไม่ได้ว่าทศนิยมมันเท่าไหร่นะผม Striking Mail ก็เป็นเกราะ pure ๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมหมายความว่าเกราะเปล่าๆมีแค่ Defense 120 ใส่ได้เลเวล100เท่านั้นผมคิดว่ามันน่าจะมีรู นะครับผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะผมอย่างที่บอกขออภัยมีรูไม่มีรูใครรู้บอกแล้วกันนะครับผม แล้วก็บอกว่าถ้าใส่กับตัวมัฟนะครับผมทุก3ตีบวกของตัวเสื้อจะให้เลือด 20 เปอร์ ดีมากเลยนะผมแล้วก็ลด damage กายภาพระยะไกล 5% คุณลองนึกว่าตีบวก 15เสื้อตัวนี้ตีบวก 15 แล้วคุณมีมัฟ คุณจะได้เลือด 100% ลด damage กายภาพระยะไกล 25% ลด damage กายภาพระยะไกลอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเยอะ นะครับผมแต่เลือดเนี่ยเท่ากับการ์ดกังขาเลยนะถ้าคุณตีบวก 15 ผมไม่รู้ว่าเสื้อตัวนี้มีรูหรือเปล่านะครับผม ถ้ามีรูเนี่ยโอ้โหใครมีการ์ดกังขาอยู่ เลือดรูไนท์สายพ่น ว่าน่าจะทำเลือดได้หลักแบบ 600,000 อะไรแบบนี้หรือเปล่าสำหรับของในเซิร์ฟนี้นะครับผมถ้ามีเสื้อตัวนี้แล้วใส่การ์ดกังขาด้วย เปิด Frenzy ก็น่าจะเป็นล้านได้เลยสำหรับเลือดรูไนท์ น่าสนใจมากนะผมสำหรับเสื้อตัวนี้นะผมแล้วก็โอกาสออกมันง่ายด้วยแต่จริงๆคือคุณต้องมีมัฟไงคุณต้องใส่กับมัฟถึงจะได้ผลนี้ นะผมคิดว่า OCP กล่องนี้ไอเทมน่าสนใจมากเลยนะผมน่าสนใจมากเลยทีเดียว นะครับผมคือแหวนอาชีพนี้ผมก็มองว่า ใครเล่นบีก็คงอยากได้แหละแต่ของ Striking เนี่ย ไอเซต Striking เนี่ยโอ้โหผมมองว่าดีมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่า broken ดีหรือเปล่าแต่มันดีมากๆเลย เซต Striking ถ้ามีครบเซตนะครับผมถ้าใครเปิดได้ครบเซตก็โอ้โห ใช้น่าจะ happy ดีดาเลยผมมองว่าใช้ได้กับหลายสายมาก ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปจะเป็น rune พ่นก็ได้จะเป็นสายกายภาพตีที่เอา perfect hit skill ไม่ติดคีแล้วก็ในอนาคตมันไม่ติดคีอยู่แล้วเพราะบางอาชีพมีนะครับผม skill class อื่นอาจจะแบบ patch 200 ติดคีได้แต่บางอาชีพเขาก็ไม่ได้ติดคีผมจะยกตัวอย่างเช่นรอยกาศที่แบบเล่นสายหอก overband เป็นต้น skill มันอนาคตมันก็ไม่ติดคีอยู่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเจอบอสที่แบบ agi 2เท่านะครับผมมันก็ไม่โดนอยู่ดีก็กลายเป็นปัญหาอยู่ดีถ้าใส่เซตนี้ก็คือ ครบทุกชิ้นก็จะได้ perfect hit 100ถ้าตีบวกครบนะแล้วผมยังไม่รู้ว่ามันบวกตีกายภาพระยะไกลอะไรของมันอีกเยอะแยะมากมายผมมองว่าเป็นเซตที่ มันจะบวกอะไรเยอะขนาดนี้บวกหลายอย่างบวกทั้งลด delay บวก perfect hit บวกตีกายภาพระยะไกลนะครับผมบวกเลือดอีกเสื้อเกราะ โอ้โหมันจะครอบคลุมมากเลยมันไม่ครอบคลุมอย่างเดียวก็คือผมมองว่าสายเวทอาจจะไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่ แต่ว่าแม้แต่รองเท้าใส่คู่กับ มัฟก็ได้ all stat เยอะมากนะผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเซตนี้นะครับผมแล้วก็ตัวมัฟด้วยความที่มันออกยากสุดก็อาจจะแพงสุดมั้งนะครับผมก็ ใครรู้ราคาก็บอกแล้วกันแล้วผมถ้าผมมีเวลาผมอาจจะเข้าไปเปิดสักหน่อยนะครับผมเพื่อลุ้นนิดๆหน่อยๆว่าได้อะไรนะครับผมถ้า อยากจะขอก็ขอให้ได้มัฟแล้วกันนะครับผมถ้าจะอยากได้นะเพราะว่าแหวนอาชีพบีผมไม่ได้เล่นบีอโดอะไรขนาดนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้อยากได้มากแต่มันดีแหละนะผมมันดีสำหรับบีอโด นะครับผมก็คลิปวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมมาเหมือนรีวิวมาแบบมานั่งเหมือนวิจารณ์ไอเทมให้ฟังว่าใน OCP กล่องนี้ไอเทมแต่ละชิ้นผมคิดอะไรยังไงว่ามันดีไม่ดีนะผมส่วนตัวผมว่ากล่องนี้ดีเซต Striking ดีมากเลยนะผมใครเล่นสาย อย่างที่ใช้ความสามารถอย่างที่อธิบายไปอ่ะมันคือมันเยอะมากอ่ะไอความสามารถที่มัน บวกเนี่ยของเซต striking เนี่ย ก็ใครเล่นอะไรพวกนี้ก็หาไว้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า แต่มันเป็น OCP ลืมไปผมก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวไม่หาแล้วอาจจะหาไม่ได้แต่ OCP เดี๋ยวมันก็สักวันมันก็อาจจะลงมาบ็อกเซอร์ที่ป้าอยู่ดีแต่มันก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนไงนะครับผมถ้าอยากใช้ก็หาไว้เลยก็ดีนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณเดือดร้อนไหมนะครับผมถ้าจะต้องเปิด หรือเติมเงินเยอะหรือว่าจะต้องหาตัวไอเทมที่มีราคาแพงมาใช้นะตอนนั้นเดือดร้อนไหมอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าไปนะครับผมไม่มีบทสรุป ว่าควรจะซื้อเลยหรือไม่ซื้อเลยแล้วแต่คนแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วแต่เงินในกระเป๋าของคุณด้วย สำหรับคลิปวันนี้เท่านี้ละกันนะผมใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูใครเปิดได้มัฟเปิดได้แหวนอะไรแล้วก็ มาขิงกันได้นะผมมาคอมเมนต์คุยกันได้นะสำหรับแรกเทวันนี้เท่านี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ